ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่131 ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามินัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตถุสาสเนนัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตถุสาสเนนัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตถุสาสเนที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดาที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมผัปปลาปะ เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทาน อาชีวธรรมกศีล ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยามัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะ วิภูสนัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนามหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิฆหนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบท10งดเว้นจากอกุศลกรรมบท10เจริญบารมี10เจริญบุญญากิริยาวัตถุ10เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4สัมมัปปธาน4อิทธิบาท4อินทรีย์5พละ5โพชฌงค์7อริยมรรคมีองค์8เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ พร้อมที่จะคิดนึกตามพระธรรมคำสอนอันเป็นไปในทางปัญญา ไม่เป็นไปในการปล่อยใจไปตามกระแส ความคิดนึกเดิมๆในทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจที่เป็นไปด้วยความสุขบ้างทุกข์บ้างอันนำมาซึ่งความพอใจและไม่พอใจแต่กลับรู้สึกว่าเราจะต้องพิจารณาธรรมะเหล่านั้นให้ตรงตามพระธรรมคำสอนควรตรึกตรองใคร่ครวญให้เห็นทุกโทษของธรรมะเหล่านั้นและให้เห็นชัดตามความเป็นจริงของธรรมะเหล่านั้นว่าเป็นแค่รูปธรรมและนามธรรมที่หมุนไปตามกระแส และเป็นอย่างนี้มาแล้วทั้งที่ในอดีตอนาคตปัจจุบันภายในภายนอกหยาบละเอียดทรามและประณีตไม่มีอะไรต่างกันเลยใน11อาการเหล่านี้และจักเป็นไปอยู่เมื่อค่อยทำความเข้าใจอย่างนี้เห็นทุกโทษของอกุศลวิตกทั้งหลายเห็นคุณของกุศลวิตกอันเป็นเหตุแห่งการห้ามบาปอกุศลทั้งหลายอันจะเป็นปัจจัยเกื้อกูลให้ธรรมะเอกผุดขึ้นหรือความตั้งมั่นภายในนั้นเกิดขึ้นก็จะเกื้อกูลให้วิปัสสนาปัญญานั้นเกิดขึ้นไม่ให้ตกไปในอดีตในอนาคตรู้ชัดตามความเป็นจริงในธรรมะที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมเหล่านั้นตรงตามสภาวะและได้เห็นชัดโดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาค่ะ ขณะนี้เราศึกษาในเรื่องของวิตกขณะเจริญอธิจิตซึ่งกล่าวไปแล้วในสองหัวข้อนะคะคือ 1. มนสิการนิมิตอื่นจากนิมิตอันประกอบด้วยกุศลเมื่อเป็นไปในอกุศลอยู่ก็ระลึกให้เป็นกุศลเกิดขึ้น 2. พิจารณาโทษของวิตกเหล่านั้น 3. ถึงความไม่นึกไม่ใส่ใจในวิตกเหล่านั้นหากว่าเมื่อภิกษุนั้นพิจารณาโทษของวิตกเหล่านั้นอยู่วิตกอันเป็นบาปอกุศลยังเกิดขึ้นเรื่อยๆภิกษุนั้นพึงถึงความไม่นึกไม่ใส่ใจวิตกเหล่านั้นเมื่อเธอถึงความไม่นึกไม่ใส่ใจวิตกเหล่านั้นอยู่วิตกอันเป็นบาปอกุศลอันเธอย่อมละเสียได้ย่อมถึงความตั้งอยู่ไม่ได้เพราะละวิตกอันเป็นบาปอกุศลเหล่านั้นได้จิตย่อมตั้งอยู่ด้วยดีสงบเป็นธรรมะเอกผุดขึ้นตั้งมั่นในภายในเหมือนบุรุษผู้มีจักษุไม่ต้องการจะเห็นรูปที่ผ่านมาเขาพึงหลับตาเสียหรือเหลียวไปทางอื่นเสีย ซึ่งคำพูดเหล่านี้ดูเหมือนว่าทำได้ง่ายนะคะ แต่แท้ที่จริงนั้นคือเรื่องของวินัยห้าอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่าก็มีศีลสังวรเป็นต้น วิริยะสังวรเป็นต้นนะคะ ไม่ใช่เหลียวซ้ายแลขวาโดยไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะคะ ในข้อ 4 มนสิการสันฐานแห่งวิตก สังขารของวิตกเหล่านั้น หากว่าเมื่อภิกษุนั้นมีความไม่นึกไม่ใส่ใจ วิตกเหล่านั้นอยู่ วิตกอันเป็นบาปอกุศลยังเกิดขึ้นเรื่อยๆ ภิกษุนั้นควรมนสิการสันฐานแห่งวิตก สังขารของวิตกเหล่านั้น เมื่อเธอมนสิการสันฐานแห่งวิตก สังขารของวิตกเหล่านั้นอยู่ วิตกอันเป็นบาปอกุศลอันเธอย่อมละเสียได้ ย่อมถึงความไม่ตั้งอยู่ได้ เพราะละวิตกอันเป็นบาปอกุศลเหล่านั้นได้ จิตย่อมตั้งอยู่ด้วยดี สงบเป็นธรรมะเอกผุดขึ้น ตั้งมั่นในภายใน เหมือนบุรุษเดินเร็ว เขาพึงมีความคิดอย่างนี้ว่า เราจะเดินเร็วทำไมหนอ ถ้ากระไร เราพึงค่อยๆเดิน เขาก็พึงค่อยๆเดิน เขาพึงมีความคิดอย่างนี้ว่า เราค่อยๆเดินไปทำไมหนอ ถ้ากระไร เราควรยืน เขาพึงยืน เขาพึงมีความคิดอย่างนี้อีกว่า เราจะยืนทำไมหนอ ถ้ากระไร เราควรนั่ง เขาพึงนั่ง เขาพึงมีความคิดอย่างนี้ว่า เราจะนั่งทำไมหนอ ถ้ากระไร เราควรนอน เขาพึงลงนอน ก็บุรุษคนนั้นมาผ่อนทิ้งอิริยาบถหยาบๆเสีย พึงสำเร็จอิริยาบถละเอียด แม้ฉันใด ภิกษุก็ฉันนั้น จะเห็นได้ชัดนะคะว่าไม่ว่าจะกระทำกิจใดๆ แม้ในอิริยาบถใหญ่หรืออิริยาบถย่อย ต้องมีการไต่ถามตนเอง ให้มีโยนิโสมนสิการในการที่จะหมุนไปในการกระทำนั้นๆ จึงเป็นเรื่องของโยนิโสมนสิการ เป็นเรื่องของการมีสัมมาทิฏฐิที่ชัดเจนนะคะ จึงจะเห็นได้ว่าต้องอาศัยการตรึกตรองที่มีปัญญาจากการศึกษาพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะออกจากกามราคะพยาปาทะ และวิหิงสาได้ค่ะ ในข้อ 5 กัดฟันด้วยฟัน ดุนเพดานด้วยลิ้น ข่ม บีบคั้น บังคับจิตด้วยจิตอยู่ หากว่าเมื่อภิกษุนั้นมนสิการถึงสันฐานแห่งวิตกสังขารของวิตกเหล่านั้นอยู่วิตกอันเป็นบาปอกุศลยังเกิดขึ้นเรื่อยๆภิกษุนั้นพึงกัดฟันด้วยฟันดุลเพดานด้วยลิ้นข่มบีบคั้นบังคับจิตด้วยจิตเมื่อเธอกัดฟันด้วยฟันดุลเพดานด้วยลิ้นข่มบีบคั้นบังคับจิตด้วยจิตอยู่วิตกอันเป็นบาปอกุศลอันเธอย่อมละเสียได้ย่อมถึงความตั้งอยู่ไม่ได้เพราะละวิตกอันเป็นบาปอกุศลเหล่านั้นจิตย่อมตั้งอยู่ด้วยดีสงบเป็นธรรมะเอกผุดขึ้นตั้งมั่นในภายในเหมือนบุรุษผู้มีกำลังมากจับบุรุษผู้มีกำลังน้อยกว่าไว้ได้บีบกดเค้นที่ศีรษะคอหรือก้านคอไว้ให้แน่น ภิกษุนี้เรากล่าวว่าเป็นผู้ชำนาญในทางเดินของวิตกเธอจักจำนงวิตกใดก็จักตรึกวิตกนั้นได้จักไม่จำนงวิตกใดก็จักไม่ตรึกวิตกนั้นได้ตัดตัณหาได้แล้วคลี่คลายสังโยชน์ได้แล้วทำที่สุดแห่งทุกข์ได้แล้วเพราะละมานะได้โดยชอบบุคคลผู้ละมานะเป็นสมุจเฉทได้นั้นคือพระอรหันต์ค่ะท่านเหล่านี้จึงมีความชำนาญในกรรมฐานเพราะท่านรู้รอบในอุปทานขันธ์ห้าจึงสามารถกำจัดกามฉันทะพยาปาทะและวิหิงสาวิตกได้ค่ะ ทรงจำแนกวิตกก่อนจะตรัสรู้ดังนี้ค่ะในข้อ14เมื่อเรายังเป็นพระโพธิสัตว์ยังไม่ได้ตรัสรู้ก่อนจะตรัสรู้ได้คิดอย่างนี้ว่าถ้ากระไรเราพึงแยกวิตกให้เป็นสองส่วนเรานั้นจึงแยกกามวิตกพยาบาทวิตกและวิหิงสาวิตกนี้ออกเป็นส่วนหนึ่งและแยกเนกขัมมวิตกอพยาบาทวิตกและอวิหิงสาวิตกนี้ออกเป็นส่วนที่สองเรานั้นไม่ประมาทมีความเพียรเครื่องเผากิเลสส่งตนไปอยู่อย่างนี้กามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกย่อมบังเกิดขึ้น เรานั้นย่อมทราบชัดอย่างนี้ว่ากามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกเกิดขึ้นแก่เราแล้วแลก็แต่ว่ามันย่อมเป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนบ้างย่อมเป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่นบ้างย่อมเป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนและผู้อื่นทั้งสองบ้างทำให้ปัญญาดับก่อให้เกิดความคับแค้นไม่เป็นไปเพื่อพระนิพพาน รู้ชัด3อย่างนะคะ 1. เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตน 2. เบียดเบียนผู้อื่น 3. เบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่นและเป็นเหตุให้อะไรเกิดขึ้นล่ะในเมื่ออกุศลวิตกเกิดแน่นอนค่ะ กุศลต่างๆย่อมไม่เกิดขึ้นไม่พึงกล่าวถึงปัญญาที่ประกอบกับจิตที่เป็นไปในกุศลต่างๆค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อกุศลไม่เกิดเป็นไงล่ะคะการที่จะเข้าสู่ความคับแค้นหมุนไปในวัฏสงสารอีกก็เป็นเรื่องปกติ เพราะนั้นคือปฏิจจสมุปบาทฝ่ายเกิดได้เกิดขึ้นแล้วมิจฉาสังกัปปะได้เกิดขึ้นแล้วและไม่เป็นไปเพื่อพระนิพพานเพราะยังเป็นสมุทยาวาระอยู่นั่นเองนะคะเมื่อเราพิจารณาเห็นว่ามันเป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนบ้างมันก็ถึงความดับสูญไปนี้คือเข้าไปกำหนดรู้ในทุกขอริยสัจที่มันเกิดขึ้นก็ทำให้มันดับสูญเพราะขณะนี้คือสติสัมปชัญญะเข้าไปกำหนดรู้ในธรรมะนั้นเองค่ะเมื่อเราพิจารณาเห็นว่ามันเป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่นบ้างมันก็ถึงความดับสูญไป เห็นไหมคะชัดเจนนะคะการที่จะให้อกุศลดับไม่ใช่ไปทำที่อกุศลแต่เป็นไปเพื่อการรู้ด้วยวิปัสสนาปัญญาต่างๆมันก็จะเห็นการดับไปของอกุศลจิตเหล่านั้นเมื่อเราพิจารณาเห็นว่ามันเป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนและผู้อื่นทั้งสองบ้างมันก็ถึงความดับสูญไป เมื่อเราพิจารณาเห็นว่ามันทำให้ปัญญาดับทำให้เกิดความคับแค้นไม่เป็นไปเพื่อพระนิพพานดังนี้บ้างมันก็ถึงความดับสูญไป ซึ่งเป็นการละได้ด้วยการบรรเทา ในที่นี้ก็จากสัพพาสวะสังวรสูตรนั่นเองนะคะ เรานั้นละเสียบรรเทาเสียซึ่งกามวิตกพยาบาทวิตกวิหิงสาวิตกที่เกิดขึ้นแล้วได้ทำให้มันหมดสิ้นไปภิกษุยิ่งตรึกยิ่งตรองถึงวิตกใดๆมากเธอก็มีใจน้อมไปข้างวิตกนั้นๆคือถ้าภิกษุยิ่งตรึกยิ่งตรองถึงกามวิตกมากเธอก็ละทิ้งเนกขัมมวิตกเสียมากระทำอยู่แต่กามวิตกให้มากจิตของเธอนั้นก็น้อมไปเพื่อกามวิตก ถ้าภิกษุยิ่งตรึกยิ่งตรองถึงพยาบาทวิตกมากเธอก็ละทิ้งอัพยาบาทวิตกเสียมากระทำอยู่แต่พยาบาทวิตกให้มากจิตของเธอนั้นก็น้อมไปเพื่อพยาบาทวิตก ในทำนองเดียวกันใช่ไหมคะน้อมไปในฝ่ายอกุศลเหล่าอื่นเช่นถ้าภิกษุยิ่งตรึกตรองถึงวิหิงสาวิตกมากเธอก็ละทิ้งอวิหิงสาวิตกเสียมากระทำอยู่แต่วิหิงสาวิตกให้มากจิตของเธอนั้นก็น้อมไปเพื่อวิหิงสาวิตก ก็จิตมันเกิดทีละขณะทีละขณะเมื่อดับไปแล้วจิตดวงใหม่จึงจะเกิดขึ้นได้ หากอกุศลวิตกเกิดบ่อยๆกุศลวิตกก็ไม่สามารถเกิดแทรกเข้ามาได้ค่ะแต่ถ้าฝึกให้มีกุศลวิตกเกิดบ่อยๆย่อมเป็นเหตุแห่งการละอกุศลได้โดยไม่ยากเหมือนในสรทสมัยเดือนท้ายแห่งปีคนเลี้ยงโคต้องคอยระวังโคทั้งหลายในที่คับคั่งด้วยข้าวกล้าเขาต้องตีต้อนโคทั้งหลายจากที่นั้นๆกั้นไว้ห้ามไว้เพราะคนเลี้ยงโคมองเห็นการฆ่าการถูกจำการเสียทรัพย์การถูกติเตียนเพราะโคทั้งหลายเป็นต้นเหตุแม้ฉันใดเราก็ฉันนั้นเหมือนกันได้แลเห็นโทษความเลวทรามความเศร้าหมองของอกุศลธรรมทั้งหลายและเห็นอานิสงส์ในการออกจากกามอันเป็นฝ่ายแห่งความผ่องแผ้วของกุศลธรรมทั้งหลายแล้วเมื่อเรานั้นไม่ประมาทมีความเพียรเครื่องเผากิเลสส่งตนไปอยู่อย่างนั้นเนกขมวิตกอัพยาบาทวิตกอวิหิงสาวิตกย่อมบังเกิดขึ้นเรานั้นย่อมทราบชัดอย่างนี้ว่าเนกขมวิตกนี้เกิดขึ้นแก่เราแล้วก็แต่ว่าเนกขมวิตกนั้นไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนผู้อื่นไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนทั้งสองฝ่ายคือตนและบุคคลอื่นเป็นทางทำให้ปัญญาเจริญไม่ทำให้เกิดความคับแค้นเป็นไปเพื่อพระนิพพานถ้าเราจะตรึกถึงเนกขมมาวิตกนั้นอยู่ตลอดคืนก็ดีเราก็ยังมองไม่เห็นภัยอันจะบังเกิดแต่เนกขมวิตกนั้นได้เลยถึงหากเราจะตรึกตรองถึงเนกขมวิตกนั้นอยู่ตลอดทั้งกลางคืนและกลางวันก็ดีเราก็ยังมองไม่เห็นภัยอันจะบังเกิดขึ้นจากเนกขมวิตกนั้นได้เลยหากเราจะตรึกตรองถึงเนกขมวิตกนั้นตลอดทั้งกลางคืนและกลางวันก็ดีเราก็ยังไม่มองเห็นภัยอันจะบังเกิดขึ้นจากเนกขมวิตกนั้นได้เลยก็แต่ว่าเราตรึกตรองอยู่นานเกินไป ร่างกายก็เหน็ดเหนื่อย เมื่อร่างกายเหน็ดเหนื่อย จิตใจก็ฟุ้งซ่าน เมื่อจิตฟุ้งซ่าน จิตก็ห่างจากสมาธิ เรานั้นดำรงจิตไว้ในภายใน ทำให้สงบ ทำให้เกิดสมาธิ ประคองไว้ด้วยดี เพราะปรารถนาไว้ในใจว่า จิตของเราอย่าฟุ้งซ่านอีกเลย ภิกษุ ยิ่งตรึกยิ่งตรองถึงวิตกใดๆมาก เธอก็มีใจน้อมไปข้างวิตกนั้นๆมาก คือถ้าภิกษุยิ่งตรึกยิ่งตรองถึงเนกขัมมวิตกมาก เธอก็จะละกามวิตกเสียได้ ทำเนกขัมมวิตกอย่างเดียวให้มาก จิตของเธอก็จะน้อมไปเพื่อเนกขัมมวิตก ถ้าภิกษุยิ่งตรึกยิ่งตรองถึงอพยาบาทวิตกมาก เธอก็จะละพยาบาทวิตกเสียได้ ทำอพยาบาทวิตกอย่างเดียวให้มาก ของเธอก็จะน้อมไปเพื่ออพยาบาทวิตก ถ้าภิกษุยิ่งตรึกยิ่งตรองถึงอวิหิงสาวิตกมาก เธอก็จะละวิหิงสาวิตกเสียได้ ทำอวิหิงสาวิตกอย่างเดียวให้มาก จิตของเธอก็น้อมไปเพื่ออวิหิงสาวิตก เหมือนในเดือนท้ายแห่งฤดูร้อน คนเลี้ยงโคจะต้องรักษาโคทั้งหลายในที่ใกล้บ้าน ในทุกด้าน เมื่อเข้าไปสู่โคนต้นไม้ หรือไปสู่ที่แจ้ง จะต้องทำสติอยู่เสมอว่า นั้นฝูงโคของเราดังนี้ฉันใด เราก็ฉันนั้นต้องทำสติอยู่เสมอว่า เหล่านี้ธรรมะคือกุศลวิตก ดังนี้ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจะวาจานี้ หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้น แด่สรรพสัตว์ทั้ง 31 ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ ค่ะ